สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย หมดเงินหลายบาทเลยพี่น้องเลย เนี่ย ตอนเขาไปเล่าของข่อยมันห่างเขาเลยซื้อใหม่ สามร้อยกว่าเลยพี่น้องอันนี้เพราะว่ามัน มันสาดเร็ว เติมความสนุกทุกโมเมนต์พอนะ สายเงาเมตรกว่าคนนั้นเป็นว่าแม่นวันหนึ่งจุดสองนี่แม่นว่า อ่ามันชาร์จได้สองแบบทั้ง ยู เอส บี แล้วก็ พี ดี ชาร์จเร็วปลอดภัยสามสิบสามวัตต์ตัวนี้ บ่ผิดขอโทษเลยพี่น้อง อืมดีมาก เกือบสี่ร้อย ย่างดีเลยมันยังชาร์จเร็ว อืม อืม ก็เคยซื้อเที่ยนึงแล้วล่ะ แต่ว่าไปเล่ามันห่างพี่น้อง พอไปเสียบปุ๊บของอันนี้มันหลุดป๊อดออก อืมย่างดีเลยเนี่ย ได้เยอะยังไม่ไง
ทำข้าวต้ม
ไปตลาดก้อนเพชรมาแวะซื้อนี่นะ โอ้สายมันก็ดีดีเลยคุณ สายมันจะเป็นแบบพี่ดีมาเลย ไม่ได้มี ยู เอส บี สายแบบลักษณะคือไอโฟนเลยพี่น้อง สายแบบสายไอโฟนเลยแต่ว่ามันอยากแข็งกว่าไอโฟนจังหน่อยสายไอโฟนมันจะสายอ่อนกว่านี้ นี่นี่ปิดไว้ว่า ไม่ เอาไว้สอดกวนมันอันนั้นเนาะ ปากมา เออดีขนาด ครับเงียบไว้เงียบไว้ก่อน เกือบสี่ร้อย ไอ้ดีชาร์จเร็ว นี่ก็มาคืออยู่ในช่องยาสูบแต่เนาะ เป็นลักษณะเหลี่ยมๆอะไรคือในคือน้ำยาสูบนะ อยู่ในช่องยาสูบนะ จะได้ยังจะไปตลาดเนี่ย
ได้กุ้ง
อืม โอ้ไปงามเลย
ทำข้าวต้มกุ้ง
ตามกินกันเล่น
หมูสามชั้นจะแพงแพงเลยร้อยกว่าบาทก็ได้ในตอนเดียวเนี่ย
อืม อืมร้อยกว่าเนี่ย
ตอนเดียวร้อยสามสิบบาท
อืม
อะไรวะ
ลมพัดนะ รถลุกละมา เฮ็ดเงี้ยนหลังไทย แรงมากครับ เจอน้องเจอหัวออกมาใต้นี้
ได้กุ้ง ได้หมู ได้หอยโข่งนี่ ตำหอยโข่งกิน
โอ้
ได้หมักพริกได้เห็ดมาไว้แกงเห็ดคอน ได้ผักได้หญ้าได้ขนมนี่เอา อันอยากกิน
เออเขาเริ่มบอกเนี่ยเดี๋ยวฟัง
เอาอย่าง
คอยเบิ่งแล้วเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์เฟซบุ๊กเราคอยบ้าคอย อ่อนตอนไปเตี้ยคอยก็บ่เข้าใจเรื่อง เราเบิ่งจบแล้วคอยหัวบ่ขึ้น เราเปิดร้านขายลาบงัวว่าขายซีงัวอยู่ในตลาดเนาะ ป้าคนนึงแล้วได้ยังมาถามว่า บ่มีสมองติดมาเลย เออ <laughs> คนมาซื้อ ถามเจ้าของร้านว่าบ่มีสมองติดมาเลยเจ้าของร้านขึ้นเหือดเลยเอ้าไม่ไงนี่ไปกูซื้อมาด่ากันบ่มีสมองไป <laughs> เอาไปคอยถามว่าเจ้ามีสมองตี เอ้าไม่ไง ลุกขึ้นใจกันแล้วอ่ะเนี่ย ตอนนี้ผู้ที่สามก็เลยมาเจรจาให้ว่า เอาจะฟังดีๆแม่ คุณ
ให้มิ้วใส่กุ้ง
ไม่นั่งต่อจากกองนะครับยังไงนี่
ฮะ
ขึ้นไปนั่งต่อ
นั่งฝั่งตะโกง
อืม อืม มันนี่แซ่บๆเลยพี่น้อง กินพอพอดีก่อน
อืมมันอืม
แซ่บๆพี่น้อง
มันหวาน
อืม
แทนนะ
ได้พริกแล้ว แถมหมดเลย อืม ได้ต้นหอม ปักซี่
เอาสิเอาดอกมันให้คนเราบ่เอาดอกมัน มันน่าจะกินอะไรลูก
กินอะไร อะไรบังกล้อง
ข้าวเลยแม่ต้มข้าวอยู่ ข้าวต้มกุ้ง
อืม
มันน่าจะท้องเสีย ปั่นนะคะ ปั่นเป็นหน่วย ทำเป็นลูกๆทำข้าวต้ม แซ่บเด้อพี่น้อง
ที่เป็นก้อนๆดีไหม ลูกกับยาน้ำไปเข้าไป นี่ยังไง มันท้องเสียแล้วว่าไปโรงเรียนมัน ท้องเสียตอนเมื่อคืนเนี่ยมัน ท้องลูก เป็นยังลูก จากไข้แล้วล่ะ นั่งที่ไข้ย่านน้ำบากคู่แล้วว่าให้ไป อืม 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 ก็กัดถุงหันมาเลยเนาะ
แม่นแห้งแซ่บ
โทรศัพท์เจ้านี่มัน ได้ยิน แม่นเด้
อืม แซ่บได้ เจ้านี้อร่อยตลาดพรเพชร
อืม เอาลูกบอลน้อยมาใส่น้ำบ่ล่ะ เพราะอย่างเหยียบขาปวดขา
โค้งก็แส่ไว้รถ
อืม แซ่บ กินหน่อยกินหน่อย อืม นี่สาย
ใส่ขยะดีๆเดี๋ยวว่า
เพิ่นเนี่ยเพิ่นอยากเบาน้ำน้องมุ่นที่ได้แต่น้องมุ่นรับโทรศัพท์เพิ่นเด้อพี่น้อง ประมาณสองสามเดือน